ฝนตกแบบนี้ไม่มีใครมาเดินเลยค่ะ เปียกแฉะกันไปหมด ยกเว้นวารุตากับแฟนค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว วันนี้ฝนตกค่ะ แฟนก็บอกไปเร็วๆเธอ ออกไปเก็บขวดกัน บอกเธอฝนตก ฝนตกก็ไม่เป็นไร เอาร่มไป ชายหนุ่มขยันมากๆเลยค่ะ มาค่ะ วันนี้มาช่วยเราเก็บขวดด้วยกันท่ามกลางสายฝน อย่าลืมเอาร่มแล้วก็เสื้อกันฝนมาด้วยนะคะ เมื่อพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยค่ะ 3 บาทแตกเสียดายจังเลยค่ะ ดูบรรยากาศวันนี้นะคะ ฝนตกทั่วไปหมดเลยค่ะ ท้องฟ้า เปียกแฉะไปหมดเลยนะคะ
Steht noch, das ist dort neben Karsten.
แฟนบอกว่าเธอนู่นเห็น3 บาทไหมอยู่ข้างลิฟต์ว่างั้น เดี๋ยววรุตาขอไปเก็บก่อนค่ะ วรุตาเจอ3 บาทมุมนี้ขอเก็บก่อนนะคะ นี่ค่ะ 3 บาทค่ะ ส่วนมุมนี้นี่อีก3 บาทรีบเก็บเลยค่ะ ฝนตกมากๆเลยค่ะ ผู้คนก็ต้องกางร่มกัน เราก็มาเก็บขวดกันท่ามกลางสายฝนกันนะคะ อย่าลืมเอาร่มกันมาด้วยนะคะ ท้องฟ้ามืดครึ้มมากๆเลยค่ะวันนี้ ฝนตกทั้งวัน จนตอนนี้เราไม่รู้ว่าเป็นฤดูอะไรกันแน่ ปกติแล้วช่วงนี้จะเป็นฤดูร้อนนะคะ แต่ตอนนี้ฤดูเปรียบเสมือนกับฤดูใบไม้ร่วงเลยค่ะ ชายหนุ่มอยู่ข้างหน้านู้นค่ะ บรรยากาศเปียกแฉะแบบนี้ ผู้คนไม่มีนั่งกันที่ร้านเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาขวดไปคืนกันก่อนนะคะ ถึงห้างแล้วค่ะ วันนี้คนเยอะมากๆเลยค่ะ ไปกันค่ะ วรุตาได้1ยูโร89เซนต์รีบไปขึ้นเงินกันที่แคชเชียร์กันเลยค่ะ ฝนตกโอ้โหเยอะมากเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเราจะเดินต่อหรือว่าจะยังไง ชายหนุ่มเตรียมตัวเดินแล้วค่ะ ลมก็พัดค่ะ ตอนนี้เราได้1ยูโร90เซนต์อยู่ในกำมือแล้วนะคะ ไปกันต่อเลยค่ะ ลุยกันต่อเลย ชายหนุ่มเดินไปข้างหน้าแล้วค่ะ เชิญเก็บขวดท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้ มันก็เย็นชุ่มฉ่ำหัวใจเหมือนกันนะคะเนี่ย โน้นค่ะชายหนุ่ม วรุตาเจอนี่ค่ะ9 บาทรีบเก็บเลยค่ะ ฝนตกแรงมากน้ำไหล เต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วเราจะเดินกันไปต่อได้ยังไงคะเนี่ยแฟนบอกว่าเธอเห็นน้ำที่ไหลตรงนั้นไหมทำไมน้ำมันเป็นสีเขียววะอย่างนั้น หุยวรุตาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมน้ำมุมนั้นเป็นสีเขียวค่ะ ปกติน้ำจะเป็นสีขาวแต่ทำไมน้ำมุมนี้เป็นสีเขียว ขอวรุตาดูใกล้ๆนิดหนึ่งค่ะงงมาก สีเขียวเลยค่ะ น้ำเป็นสีเขียวค่ะ โอ้ยดูนี่เขียว ดูตรงนี้เป็นสีเขียวเลยค่ะ งงมาก เป็นสีเขียวค่ะ ไม่รู้เป็นอะไรเป็นสีเขียวทั้งนั้นเลยค่ะ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก วรุตาก็งงค่ะหาคำตอบไม่ได้ว่าทำไมน้ำ เป็นสีเขียว เดินกันต่อเลยค่ะท่ามกลางสายฝนวันนี้ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะคะตอนนี้วรุตาก็ได้1 ยูโร 90 เซนต์อยู่ในกำมือแล้วนะคะก็ตีไปว่าประมาณ70 บาทอยู่ในกำมือพร้อมกับอีก9 บาทอยู่ ในถุงค่ะ ฝนตกแบบนี้ไม่มีใครมาเดินเลยค่ะ เปียกแฉะกันไปหมด ยกเว้นวารุตากับแฟนค่ะ ทุกคนตอนนี้กลับบ้านกันไปหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ แฟนก็ถามเราออกมาทำอะไรกันคะเนี่ยว่างั้น มาเดินเก็บขวดจ้า บรรยากาศแบบนี้ดูด้านบนนะคะ ไปกันค่ะไปกันต่ออย่าลืม เอาร่มมาด้วยนะคะถ้าไม่เอามาเปียกแน่นอนเลยค่ะ ฝนตกอย่างไรก็ลุ้นค่ะ ขอให้วารุตาเจอขวด มีอุ้ย นู้นค่ะวารุตาเจออีก3 บาทค่ะ ดูท่าทางเราจะไม่ไหวต้องเดินกลับบ้านแล้วค่ะเพราะว่าฝนตกลงมาเรื่อยๆไม่หยุดเลยค่ะวารุตาเปียกไปหมดแล้วค่ะตอนนี้ถึงแม้มีร่มและใส่เสื้อกันฝนด้วยนะคะแต่ว่าเท้าของเราก็ยังโดนน้ำอยู่ดีค่ะ ไปกันค่ะกลับบ้านกันวันนี้ได้แค่ประมาณ70 บาทกลับบ้านแค่นี้เราก็ โอเคแล้วค่ะพอใจแล้วค่ะไปกลับบ้านกันเลย ดูลมพัด ดูนี่นะคะร่มของแฟนโอ้ไม่มีใคร เลยค่ะ
Oben oder so, das ist schlecht, ne?
เนี่ย ร้านกาแฟ ร้านไอติม ร้านไอศกรีมไม่มีคนร้านกาแฟก็ยังมีคนนั่งอยู่ใต้ร่มนะคะ กลับบ้านกันดีกว่าค่ะวันนี้ วรุตาให้ดูราคา blazer ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัวที่เป็นสีชมพูแจ็คเก็ตตัวนี้นะคะ ตัวละ 40 ยูโร ตีว่า 40 ยูโร ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,100 บาท ตัวนี้นะคะ 1,100 บาทค่ะ วรุตาขอไปซื้อตลาดนัดตัวละ 1 ยูโร 2 ยูโรดีกว่าค่ะ แพงมากค่ะ ตัวละ 40 ยูโรซื้อไม่ไหวจริงๆเลยค่ะ ไปกันค่ะ เดินกลับไปสู่เส้นทางการกลับบ้านของเราวันนี้ไปต่อไม่ไหวจริงๆ ต้องโบกมือลาเลยค่ะ เปียกมากวันนี้ เดี๋ยวรุตาขอเดินมุมนี้ ปกติจะมีผู้ชายอยู่คนนะคะ เขาจะมานั่งดื่มมุมนี้ วันนี้ฝนตกทุกอย่างก็กลับบ้านกันไปเรียบร้อย แฟนบอกว่านู่นเธอ 3 บาทว่าอย่างนั้น วรุตามองไม่เห็นแฟนเห็นแต่ไกล นี่ค่ะ 3 บาทอยู่หน้าร้านขายเครื่องประดับรีบเก็บเลยจ้า ที่ด้านในวันนี้นะคะ เราก็จะเอากลับบ้านเราไม่ไปส่งแล้วนะคะ มุ่งหน้ากลับบ้านอย่างเดียวเลยค่ะ ได้ 70 บาทก็โอเคแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่คอยส่งมาให้เราด้วยดีเสมอมาขอบคุณมากๆค่ะ ช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ดูแลสุขภาพ ช่วงนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยค่ะ ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้วรุตากับแฟนก็ต้องขอตัวไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย